จากปากคำของคนร้ายขุดกรุมหาสมบัติในพระปรางค์ ร่วมด้วยคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์และนักค้าของเก่า ประมาณว่าเครื่องทองคำราชูปโภคได้จากวัดราชบูรณะ มีน้ำหนักราว 100 กิโลกรัม ทองคำส่วนหนึ่งกรมศิลปากรตามมาได้จากกรุแห่งนี้ ส่วนหนึ่งจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดแสดงเครื่องทองราชบูรณะ อยู่บนชั้น2 ภายในห้องนี้ได้แสดงเครื่องประดับทองคำ เครื่องใช้ทองคำของพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎทองคำ เข็มขัด ปั้นเหน่ง แหวน กำไล สร้อย แผ่นทองคำ และตู้สำคัญจัดแสดงพระแสงขรรค์ชัยศรี องค์พระขันทำด้วยเหล็กมีคมสองด้าน แฝงความหมายของความยุติธรรม แห่งองค์พระมหากษัตริย์ อาจารย์เผ่าทองทองเจือ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี เล่าถึงประวัติของวัดราชบูรณะว่า วัดนี้เจ้าสามพระยาเป็นผู้สร้างขึ้น เมื่อในสมัยอยุธยาตอนต้น ได้สร้างพระปรางค์องค์นี้ขึ้น เจ้าสามพระยาโปรดให้สร้างกรุขึ้นด้วย คือห้องเก็บสมบัติซ้อนลงไปใต้ดิน3ชั้น แล้วบรรจุของมีค่า เสร็จแล้วจึงก่อพระปรางค์ทับ การทำเช่นนี้ คนโบราณเชื่อว่าเป็นการสืบทอดพระศาสนา เพราะเชื่อว่าเมื่อพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีจะล่มสลาย หากแต่สมบัติยังอยู่ จะเป็นเครื่องยืนยันว่า เมื่ออดีตดินแดนแห่งนี้เคยมีพระพุทธศาสนา เจ้าสามพระยาเป็นโอรสของสมเด็จพระอินทราชา ราชวงศ์สุพรรณภูมิ มีพระเชษฐาคือพระอ้ายพระยา และพระยี่พระยา ต่อมาสมเด็จพระอินทราชาเสด็จสวรรคต โอรสองค์โตยกทัพมาจากสุพรรณมาเพื่อชิงราชสมบัติ พระยี่พระยาก็ทรงยกทัพมาจากเมืองแพรกศรีราชา ทั้งสองพระองค์เคลื่อนทัพมาบริเวณวัดป่าฐานในปัจจุบัน ทรงพระแสงของ้าว ฟันต้องพระศอขาดพร้อมกัน เจ้าสามพระยาจึงเสด็จมาจากเมืองชัยนาทมาเสวยราชสมบัติแทน ทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 ทรงอุทิศถวายพระเพลิงและสร้างพระปรางค์ศรีรัตนมหาธาตุและพระวิหารเป็นอาราม เรียกว่า วัดราชบูรณะ อาจารย์เผ่าทองเล่าต่อว่า เครื่องทองทั้งหมดในห้องได้จากเจดีย์พระปรางองค์หนึ่ง กรุแห่งนี้ปิดมาตลอดจนกระทั่งปีพ.ศ. 2499 มีคนร้ายเข้ามาลักลอบขุดพระปรางแล้วเจอกรุทองคำ เริ่มมีการลักลอบขโมยออกมาทีละเล็กทีละน้อย จนสมัยนั้นมีการพูดกันว่าร้านทองในตำบลหัวรอต้องเปิดเตาเบ้าหลอมตลอดทั้งคืนทั้งวัน เพื่อให้ออกมาเป็นทองคำแท่ง เลี่ยงไม่ให้ตำรวจจับได้ ต่อมาตำรวจและกรมศิลปากรจึงได้ทราบว่ามีการลักลอบเนื่องจากมีคนร้ายสติฟั่นเฟือน เพราะร่ำรวยจากทรัพย์สมบัติที่ขุดได้ ออกมายืนถือพระแสงขันรำอยู่ที่ตลาด เมื่อจับมาตรวจสอบ พบว่าเป็นทองคำจริง กรมศิลปากรจึงตามไปขุดค้นขึ้นมา ทองคำที่เห็นในห้องนี้ เป็นเพียงส่วนเดียวที่เหลือจากการขุดของคนร้าย ทองคำมหาศาลที่พบในกรุแห่งนี้ บางส่วนมาจากเมืองเสียมเรียบของเขมร เนื่องมาจากเจ้าสามพระยาไปตีเมืองเสียมเรียบได้ สิ่งสำคัญภายในห้องแสดงเครื่องทอง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งนี้ ยังมีองค์พระปรางสีน้ำตาล มีแผ่นทองคำแปะอยู่บางส่วน เป็นพระปรางองค์จำลอง ที่เจ้าสามพระยาสร้างไว้ เพื่อจำลองการสร้างพระปรางองค์ใหญ่ทับ คนร้ายไม่สามารถยกพระปรางทั้งหมดออกไปได้ ต้องใช้มือฉีกทองออก เนื่องจากเป็นทองคำ 100% มีความอ่อน ทำให้หลงเหลือเท่าที่เห็น อาจารย์เผ่าทองยังบอกเล่าถึงความสำคัญของเครื่องทองที่สำคัญได้แก่ มงกุฎทองถัก น่าจะเหมือนกับที่แสดงในสหรัฐ แต่ควรเรียกว่าศิราภรณ์หรือเครื่องประดับพระเศียร อยุธยามรดกโลก วัดราชบูรณะ อยู่ริมถนนมหาราช ปัจจุบันสามารถเข้าไปชมภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะได้ กรุนี้มี2ชั้น ผนังส่วนล่างเจาะเป็นซุ้มทั้ง4ด้าน อาถรรพ์ในทรัพย์ของแผ่นดิน มักเกิดขึ้นกับผู้ที่บังอาจก้าวล่วง ลักลอบเข้าไปขุดทำลาย เพื่อนำมาเป็นของตน ทรัพย์โบราณเหล่านี้คือสมบัติต้องห้ามของพระมหากษัตริย์ที่มักมีคำสาปและมีผู้เฝ้าในนามปู่โสม ซึ่งอาจเป็นวิญญาณเจ้าของสมบัตินั้น หรือเป็นข้าทาสบริวารที่คอยเฝ้า แต่บางแห่งอย่างโบราณสถานร้างในเขตพระราชวังโบราณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเรื่องเล่ากันมานานในหมู่นักโบราณคดีว่า โบราณสถานแห่งหนึ่งมีวิญญาณนักรบโบราณเฝ้าสมบัติอยู่ สถานที่แห่งนี้คือโบราณสถานวัดราชบูรณะ กรุสมบัติล้ำค่าของพระมหากษัตริย์ไทย วัดราชบูรณะแห่งนี้ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือเจ้าสามพระยา โปรดให้สร้างขึ้น ตรงที่ถวายพระเพลิง พระศพพระเชษฐาทั้งสอง และได้สร้างเจดีย์คู่ไว้ ตรงที่ชนช้าง เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระเชษฐา แต่ปัจจุบันเจดีย์ทั้งสองได้หักพังลง เหลือเพียงฐานตั้งอยู่กลางวงเวียน หน้าวัดราชบูรณะ และเป็นสถานที่ที่เคยปรากฏวิญญาณนักรบโบราณตนหนึ่ง ภายในวัดราชบูรณะ มีสถาปัตยกรรม คือองค์พระปรางค์ ซึ่งเป็นศิลปะอยุธยาสมัยแรกพระปรางองค์นี้เองเป็นต้นเรื่องที่มาแห่งความอาถรรพ์ต่างๆ หลังจากที่ผู้ลักลอบเข้าไปขุดสมบัติเมื่อปีพ.ศ. 2499 กรมศิลปากรได้เริ่มทำการสำรวจเพื่อทำการบูรณะ ขณะที่กำลังรอการบูรณะในตอนค่ำ พระปรางแห่งนี้ก็ถูกกลุ่มคนจำนวนมากลักลอบเจาะเข้าไปถึงพระปรางด้านใน เพื่อค้นหาสมบัติ ซึ่งมีจำนวนมากและประเมินค่ามิได้ บรรยากาศขณะที่ลงมือขุดก็มีเค้าลางของความอาถรรพ์เริ่มปรากฏขึ้น นักขุดคนหนึ่งในทีมเปิดเผยว่า ขณะเริ่มขุดนั้น ฟ้าก็ร้อง ลมพัดแรง แต่ไม่มีใครสนใจ เมื่อนำสมบัติออกมาวางนอกพระปราง ก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับพระแสงขรรค์ชัยศรี คือเกิดแสงคล้ายหิ่งห้อย สว่างวับวาบหลายครั้งกับพระแสงขันนั้น และในภายหลัง ยังเกิดอาถรรพ์กับผู้ลักลอบขุดคนอื่นๆอีก โดยส่วนใหญ่จะเป็นสติฟั่นเฟือน ประสบเคราะห์กรรมไม่สิ้นสุด ส่วนเครื่องทองที่นำไปขายที่ร้านทองในตลาดนั้น ปรากฏว่าในสมัยต่อมา ร้านทองแห่งนี้ก็ถูกไฟไหม้ จุดจบที่น่ากลัวของผู้ลักลอบขุดสมบัติวัดราชบูรณะทั้งหมดนี้ หลายคนเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากการสาปแช่งของเจ้าของสมบัตินั่นเอง เรื่องวิญญาณก็มีผู้พบเห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องของนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยมีหน้าที่สำรวจบริเวณวัดราชบูรณะ และเคยเจอดีที่หน้าวัดมาแล้ว นักโบราณคดีได้เล่าว่า คืนหนึ่ง หลังเสร็จจากงานสำรวจก็พากันออกไปหาอะไรกินในตัวเมืองอยุธยา เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วก็กลับมาพักที่คุ้มขุนแผน จึงเหมารถตุ๊กๆรับจ้างมาส่ง ขณะที่รถวิ่งมาถึงบริเวณวงเวียนเจดีย์ ตำแหน่งที่ชนช้างของพระเจ้าอ้ายและพระเจ้ายี่ ซึ่งอยู่หน้าวัดราชบูรณะ รถตุ๊กๆที่วิ่งมาดีๆ ก็หยุดกระทันหัน คนขับต้องเบรกจนตัวโกร่ง เพราะมีบุรุษลึกลับไปยืนขวางอยู่กลางถนน แสงไฟในถนนก็ค่อนข้างสลัว แต่พอเริ่มปรับสายตาให้ชินกับความมืด ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้า ต้องทำให้อ้าปากค้าง คือร่างของนักรบโบราณ สวมหมวกทรงประพาส เสื้อแขนยาวจรดข้อมือ มีทับทรวงกลางอก นุ่งโจงกระเบน มีดาบโบราณสองเล่ม คาดเฉียงบนร่างท่อนบน ใบหน้าซีกหนึ่ง ฉ่ำเยิ้มไปด้วยน้ำเหลือง ส่งกลิ่นสาบสางทั่วบริเวณ สักพัก ร่างนักรบโบราณนั้น ก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา ยังมีวิญญาณชาวกรุงศรีอยุธยาอีกหลายหมื่นดวง ที่ยังคงติดอยู่ณสถานที่ที่เสียชีวิต เมื่อครั้งกรุงแตก เพราะความที่ยังหวงแหน และความรักในแผ่นดินเกิดอย่างแรงกล้า อีกทั้งความตายที่มาถึงขณะที่ยังไม่ถึงเวลา วิญญาณทุกดวงเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ด้วยแรงอาฆาตและแรงแค้น ทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่สงบ จนกว่าจะมีผู้ชี้ทางสว่าง จึงมีผู้พบเห็นวิญญาณทหารไทยบ้าง ทหารพม่าบ้าง รวมถึงหญิงสาว คนแก่ และเด็กผมจุก ยุคโบราณครั้งกรุงเก่า มาปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ